ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม เลขลาวพัฒนาของพ่อเซียนอุดรเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวพัฒนาออก ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดห้า ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนอุดรงวดที่ผ่านมาก็ เลขวิ่งเข้าอยู่นะพี่น้องเนาะต้องว่าจับคู่หลุด นี่นะครับ วันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าลาวพัฒนาพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า ขับมาหาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสี่ สี่ห้า ออกแปดห้านะพี่น้อง ครับถือว่าเลขวิ่งก็บหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนอุดร ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับแปดกับเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ดนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง แปดหนึ่ง เก้าสี่นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลพี่น้อง แปดแปด เก้าเก้านะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา มักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง ครับวันพุธที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเนาะพี่น้อง แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ด เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า กันเบิ้ลแปดแปดเก้าเก้า นะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งก็ได้พี่น้องเด้อพอมันส่งมาให้นะครับ ครับวันที่สี่กุมภา วันพุธกุมภานะพี่น้องเนาะเด่น ลาวแปดกับเก้าพ่ออุดร ครับแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ด เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า กันแปดแปดเก้าเก้า ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม